ฉ่ำอารมณ์รสผลไม้หมากฝรั่ง Trident Splash ไม่มีน้ำตาล ไม่ทำให้ฟันผุ ซูคิชิ ร้านบาร์บีคิวสไตล์เกาหลีและอาหารญี่ปุ่น
แปดนาฬิกาสิบนาทีขอบคุณที่เปิดมาดูเราในเช้านี้และคุ้มค่ามากทีเดียวนะครับ เพราะในเช้านี้เราจะได้มีโอกาสต้อนรับ The Winner ของ True Academy Fantasia Season ที่ เจ็ด แล้วก็รวมไปถึงผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาหน่อยนะครับ เย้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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหนะฮะแต่ละคนนั้นปกติแล้วผมรู้เลยนะครับว่าไม่ค่อยตื่นเช้าเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ดูน่าสดชื่นเป็นพิเศษนะฮะ ยินดีด้วยกับคุณปอ
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็น The Winner นะครับในซีซั่นนี้ถ้าใครนะฮะยังจำภาพนี้ไม่ได้ภาพนี้ผมจะบอกให้เลยเป็นภาพที่ปอจะต้องจำไปจนวันตายนะครับดังนั้นเดี๋ยวฉายภาพนี้ให้ดูครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เจ็ด ได้แก่ วี สิบ สองครับป้อ
ถือว่าก็ถือว่าปอนี่เป็นแชมป์ที่
ไม่ลอกหรอกเสียเวลา
อายุน้อยที่สุดใช่ไหม
จริงๆ
ใช่ไหม
ผมจะลองลงไปเล่นเลยครับ
ไม่ต้อง เพราะผมให้คุณเข้ารอบนี้เลย เราเลือกคุณครับต่อ
เอาแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดอายุเท่าไหร่ครับคุณปอฮะ
สิบเจ็ดแล้วครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเพิ่งย่างสิบเข้าสิบเจ็ดสิบเจ็ด
จะสิบเจ็ดปลายเดือนนะครับ
อ๋อก็ตอนนี้ยังสิบหกอยู่
ใช่ครับ
อ่านะฮะและและนี่อายุน้อยสุดแล้วใครมากสุดครับ
มากสุด
ยกมือเลย เอออายุเท่าไหร่สิบเก้าโอ้ยโทษสิบเก้าใช่ไหมเอ่ย
ยี่สิบสองค่ะ
อ่ายี่สิบสองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมนะครับแน่นอนหลายๆคนหลายๆคนอึ้งมากกับตอนที่คุณมาสมัครใช่ไหมครับคือตอนนั้นได้ข่าวว่าไม่มีค่ารถมาสมัครนะเอฟ
คือ คือมีครับคือแบบก็เก็บตังค์มาเรื่อยคือไม่อยากรบกวนคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
ก็เลยเก็บตังค์มาเองอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตอนกลับนี่ก็กลับไม่ได้ด้วย
ตอนกลับนี่ก็คือตอนกำลังนั่งรถกลับกลางทางครับ
ครับ
ก็พี่เขาก็โทรมาบอกว่าวันต่อไปให้ไปไปออดิชั่นต่อใช่ไหมครับก็เลยก็เลยลงกลางทางครับแล้วก็
อ่า
นั่งกลับไปขอนแก่นอีกทีก็คือรอรถอยู่ข้างทางแบบก็รอรถไปขอนแก่นอีกทีนึงครับ
อ่า
แล้วพอไปถึงขอนแก่นทีนี้ก็ มันก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเพราะไม่เคยไปขอนแก่นใช่ไหมครับก็ ก็ต้องหาที่พักเองอะไรครับ
อ่า
คือก็เดินหาที่พักอะไรเงี้ย
แล้วหาเงินจากไหนครับปอ
หาเงินก็พอมีอยู่บ้างครับแต่ก็ต้องเช่าที่ที่มันแบบ ที่ที่อยู่ได้เองครับ
เออเอาละครับแต่แต่คุ้มค่าไหม
คุ้มมากๆเลยครับ
คุ้มนะผมว่าน่าจะคุ้มนะครับ แน่นอนภาพที่เราได้ฉายคุณดูเมื่อสักครู่นี้คือภาพความประทับใจตอนนี้ก็ประกาศ The Winner ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไว้ปอจะต้องจดจำไว้ตลอดกาลเลยนะฮะถามว่าตอนที่เขาประกาศตอนนั้นเนี่ย เราคิดอะไรหรือนึกถึงใครครับ
ตอนนั้นก็นึกถึง พ่อกับแม่ครับ
ครับ
เพราะว่า แบบอยากบอกว่าแบบทำทำสำเร็จแล้วอะไรครับความฝันแล้วก็แบบนึกถึงตอนที่ตัวเองไปออดิชั่นด้วยครับ
ครับ นึกถึงว่า
ใช่ครับ นึกถึงว่าแบบมันผ่านอะไรมาบ้าง แล้วแบบมันก็ดีใจมากๆครับที่ได้
อ่า อ่ะทีนี้ให้เอางี้ดีกว่าในเมื่อเรามาครบทุกคนเลยนะฮะทั้งสิบสองคนนี้ให้ปอ พูดถึงเพื่อนๆแต่ละคนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มที่น้ำแข็งก่อนครับ
น้ำแข็งพี่น้ำแข็ง ดีครับดี
อ่า
เป็นคน ชอบเล่นดนตรีเป็นคนอารมณ์ดีครับใช่ครับ
ครับ อ่ะกรีนแล้วครับ
พี่กรีนพี่กรีนเป็นคน <laughs> หน้าตาดีครับพี่กรีนเป็นคนน่ารักครับพี่กรีนชอบแกล้งอะไรครับ
อ่า ครับบอสฮะ
บอสบอสเป็นคน มีทุกอย่างครบหน้าตาดีหล่อที่สุดแล้วครับ
อ่า
เต้นเก่งนะครับ
ครับอ่ะส่วนเบนล่ะ
พี่เบนโนพี่เบนเบนจามิน <laughs> พี่เบนเป็นคนครีเอทีฟมากครับแบบความคิดสร้างสรรค์มาก
อ่า ครับเบนเบนถ้าออกมาจากบ้านเลยโทษทีนะใครจะทำสีผมให้คุณแล้วต่อจากนี้ไปอ่ะ
ยังยังไม่รู้เลยครับ
เออเอออาทิตย์หน้าจะสีอะไรครับ
สีละอาทิตย์แรกเลย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะสีอะไร
อาทิตย์หน้าไม่รู้ว่าสีแดง
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูนะต่อมาต่อมาที่ต้นฮะ
พี่ต้น ตอนนี้พี่ต้นแบบน่ารักมากครับเป็นคนที่สนุกมากอยู่คุยด้วยสนุกมากครับ
ครับ ครับ อ่ะและแน่นอนนี่เลย
โอ้ตัว ตัวแม่ของบ้านเรา
อ่า เอาว่ามา
ทำ ร้องเพลงเพราะมากๆครับเก่งมากๆน่ารักด้วยครับ
ครับ ครับ ครับแล้ว
เกาหลีสุดๆอ๋อไม่ครับไม่
น่ารักแล้วจีบไหม พูดเลยพูดเล่นพูดเล่น
เป็นพี่น้องกันครับ
อ่ะพูดเล่นพูดเล่นนะอ่ะต่อมาครับพระแพรครับ
พ่อแพรโอ้อันนี้ก็น่ารักมากครับเป็นคนที่แบบมีความสามารถครบทุกด้านเลยครับพ่อแพร
ครับ อืม นัตตี้แหละฮะ
นัตตี้นี่กระหล่องน้องกระหล่องของเรา
อ่า
ครับเป็นคนที่
อ่า
อยู่คือถ้าถ้าสนิทแล้วมันจะแบบจะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ใช่ครับ
นิวแหละฮะ
นิวเป็นคนที่มีเสน่ห์มากครับเวลาแบบ เฮฮาบ้าๆบอๆจะมีเสน่ห์มากๆ
อ่า
<laughs> พี่มีนพี่มีนเป็นคนเป็นคนเบอร์ใหญ่ครับทำอะไรก็ทำเต็มเลยตลอดเป็นคนฮาๆด้วยครับผมชอบนิสัยพี่เขาครับ
ครับ อ่า อ่าโอเคฮะ
เกฟเป็นคนสวยมากครับสวยมากที่สุดในบ้านแล้วครับ
ครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่
เห็นทุกคนกรี๊ดขนาดนี้มันมันมีอะไรแอบแฝงป่ะฮะ
อ๋อเปล่าครับ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีแก๊ปมีอะไรจะพูดไหมฮะ ไม่มีนะ จริงๆเนี่ยอยู่บ้านตลอดพี่อยากจะรู้ว่าเวลาเราดูอยู่ที่บ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะอยู่กันได้นานขนาดนั้นขนาดนั้นเชียวหรือ ก็เลยถามว่าเคยมีความคิดไหมครับว่าเอออยากจะออกมาบ้างเบื่อละอยากจะออกเพราะทนไม่ไหวมีไหมใครก็ได้มีไหม ไม่ใช่ไหม
มัน
อาจจะเป็นบางช่วงมั้งบางช่วงมากกว่า
ครับเช่นช่วงไหนอะฮะมิน
ช่วงแรกๆช่วงแรก
แต่อย่างแรกๆนี่จะเป็นคนนี้เลยค่ะ
อ่า
อากงเสียพอดีก็เลยอยากกลับบ้านไปหาอาม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็จะงองแงบ้าง
อ่าทีเนี้ยถามถามนิดนึงว่าตอนที่เราอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยมันมันรู้ไหมว่ากล้องมันจะซ่อนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามาถึงซีซั่นที่เจ็ดแล้วเนี่ยมันน่าจะเก่งกันได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดผมแข่งเนี่ยอันดับแรกที่ผมจะทำถ้าเกิดผมเข้าไปในบ้านก็คือตะเวนหากระจกก่อนว่าว่ากล้องมันน่าจะอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเราจะเก๊กยังไงได้บ้างมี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 บ้างไหมมีบ้างไหมเอาเอาจริงๆมีบ้างไหม
ๆไม่มี
กล้องมันเห็นอยู่แล้วอะฮะ
ใช่มันมันเห็น
มันจะมีกล้องที่ประจำ
อ่า
มี
ตำแหน่ง
ครับ
มีทั้งกล้องที่เห็นแล้วก็ไม่เห็นนะครับ
แล้วกล้องหลังกระจกอะเราจะเห็นไหม
ไม่เห็น
หลังกระจกนี่ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย
อ่าแต่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเพราะเราเห็นทุกปีที่ผ่านมาเขาก็น่าจะมีการถ่าย
ใช่
ก็จะระแวงไว้ตลอด <laughs> ที่บานกระจก
แต่ว่า ใช่แต่ว่าสภาพเขาเรียกว่าอะไรก็จะมันก็จะเปลี่ยนไปอะค่ะก็จะไม่
ใช่ครับ
ครับ
ได้ซ้ำกันบางบางที่เนี่ยเราก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีกล้องอยู่อย่างเช่นกระจกในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ในห้องในห้องตรงห้องอาบน้ำอะไรครับบางบางทีมันจะมีด้านหน้าห้องครับ
อ่า อ่า
แต่แบบ <laughs> เราก็เต็มที่เลยครับถอด
ที่ แต่เราคิดว่าว่าอย่างในส้วมนี่เขาเขาเขาติดกล้องไหมเรารู้ไหมเวลาเราสมมุติเราเรานั่ง เรานั่งแบบทำภารกิจของเราอยู่เนี่ยเราคิดว่ามีกล้องถ่ายอยู่ไหม
คงไม่ไม่มี
อย่างนั้น
ไม่
นะครับ
ไม่เห็นครับ
ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า อ่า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 แต่อีกวันนึงยังเห็นมีนอยู่ในส้วมเลยอ่ะที่เขาถ่ายทอดอ่ะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่จริง
<laughs> ทำหน้าอึ้งเลยนะฮะอ่าถามต่อถามต่อนิดหนึ่งนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยความรู้สึกในฐานะที่เราได้มีโอกาสร่วมกับโครงการนี้เนี่ยเรารู้สึกประทับใจอะไรมากที่สุดปอก่อนนะกัน
ตกใจ
ความมิตรภาพครับความสุขที่ให้กัน
ครับ
ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกันครับแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในด้านต่างๆนะครับ
ครับ โอเคนะฮะมีใครจะเสริมเพิ่มเติมไหมเอ่ยสิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดในการร่วมอยู่ในบ้านหลังนี้
ก็คงจะเป็นการแบบประทับใจใน เนี่ยแหละครับ ความมิตรภาพที่ผูกพันกันระหว่างครูด้วย แล้วก็พี่ทีมงานแล้วก็ทั้งเพื่อนด้วยกันด้วย แล้วก็กับแฟนคลับด้วยครับ ที่แบบมันผูกพันเข้าลึกถึงหัวใจผมเลยตอนนี้เน
อ่า เอ
่
ใช่
จะบอกว่าเช้าวันนี้ถือว่าเช้ามากนะครับแต่รู้สึกไงบ้างที่มีแฟนคลับมากมายเลยมามาให้กำลังใจแต่เช้าอะครับทุกท่านนะ
อบอุ่น
ดีใจเนาะ
อุ่นเนี่ยดีใจอะฮะ
ขอบคุณมากๆที่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ ที่คอยมาเชียร์พวกเราแบบทุกๆครั้งทุกๆที่
พวกเราตื่นเช้าเท่าไหร่แบบพี่ๆแฟนคลับของแต่ละคนก็ต้องตื่นเช้ามากกว่าเราเท่านั้นนะเพราะพี่ๆหลาย
ใช่
อ่า
คนก็ต้องเดินทาง
อ่า
ๆใช่ครับ
ถามนิดนึงว่าในบ้านเนี่ยถามปอแล้วกันใครใครตลกสุด
ตลกสุด
ใครฮาสุด ใครเอ่ย
เบนจามินเลยครับพี่เบนจามิน
เบน อ่ามีแต่คนพูดถึงความจำได้ไหมว่าเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นที่มันฮามากที่เขาเรียกเสียงฮาได้ตลอด จำได้ไหมจำได้ไหม
พี่เบน
ที่ไม่มีวันลืมอะเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหสุดๆเลย
ทรงกระบอกอะ
ทรงทรงกระบอกทรงกระบอกคืออะไรครับ
มัน
เป็นปลาดุกครับ
เออมัน มันเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเป็นทรงกระบอกอะค่ะแล้วแล้วเบนเขาก็
ในห้องน้ำอะไร
อยู่ในห้องน้ำอะค่ะแล้วเบนเขาก็พยายามแบบมาบอกว่าแบบ
อ่า
มันมีบางอย่างที่เป็นทรงกระบอกอยู่ในห้องน้ำเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วเขาพยายามเจ๊เข้าใจปะเจ๊ banana split อะเจ๊ banana split อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เขาจะมีคำแปลกๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเบน
อืม ซึ่งศัพท์เหล่านี้เรามาจากไหนอะเบน
มาจากสมองครับผม
อ๋อ โอ้โหโอ้โหเอาละเดี๋ยวเรานี่เขาแค่เกริ่นเล่นๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องซุบซิบต่างๆนะความลับมากมายที่อยู่ในบ้านของ True Academy Fantasia นะอย่าลืมส่งคำถามมาแล้วกันเดี๋ยวเราอาจจะถามไม่ใช่อาจเราจะถามบางคำถามนะครับให้กับนักล่าฝันซึ่งคุณสามารถส่งมาได้ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอางี้ก่อนพักเบรกเดี๋ยวผม เชิญแฟนคลับสักคนนี้มาจากข้างนอกมาถ่ายรูปกับคุณนะถือว่าเป็นการมอบรางวัลเดี๋ยวใครดีเอ่ยเอาคนเสื้อลายดำดีกว่าลายดำขาวนั่นเลยอ่ามาเลยครับมาเลยฮะ เชิญเลยนะฮะเดี๋ยวเข้ามาถ่ายรูปกับชาว Academy Fantasia มาเลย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 เดี๋ยวเราเตรียมกล้องด้วยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะสวัสดีครับยินดีด้วยฮะมาเลยอ่ะไปตรงกลางเลยนะครับไปตรงตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยฮะตรง
ข้ามน้องบอสได้ไหม
ตรงตรงข้างใครก็ได้ครับเชิญเลยฮะอ่าข้างหลังเลยนะฮะ โอเคถ่ายรูปเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับกับนักล่าฝันทุกคนนะฮะจาก True Academy Fantasia